Windows สิบเอ็ด ทำ AI Action เป็นตัวเลือก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ocz Tech Brief สรุปข่าว ไอ ที ใน สาม นาที วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับผู้ใช้ Windows สิบเอ็ด ทุกคน โดยเฉพาะคนที่รำคาญเมนูคลิกขวาที่ดูรกเกินไป มาดูว่า Microsoft เปลี่ยนอะไรบ้าง ช่วงที่ผ่านมา Microsoft พยายามผลักฟีเจอร์ เอ ไอ เข้าไปในส่วนต่างๆของ Windows สิบเอ็ด หนึ่งในนั้นคือ AI Action ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในเมนูคลิกขวาของ File Explorer แต่ปัญหาคือ ถึงแม้ผู้ใช้จะไม่ได้ใช้งาน หรือปิดการทำงานของ เอ ไอ เมนูนี้มันก็ยังโผล่อยู่ ทำให้หลายคนรู้สึกว่า ยู ไอ ดูรกและไม่จำเป็นเอาซะเลย ล่าสุด Microsoft ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า AI Action จะกลายเป็นฟีเจอร์แบบ Optional ผู้ใช้สามารถปิดทั้งหมดได้ และเมื่อปิดแล้วเมนู เอ ไอ จะหายไปจากคลิกขวาทันที ในอัปเดต Windows สิบเอ็ด Build ล่าสุด จะมีเมนูให้เราควบคุมเองได้ใน Setting อยู่ที่ Setting App Action ถ้าคุณปิด Toggle ของทุกแอป เช่น Paint Photo Team หรือ Copilot ระบบจะซ่อนเมนู AI Action โดยอัตโนมัติ ก่อนหน้านี้แม้จะปิดทุกอย่างเมนู AI Action ก็ยังโผล่มาเป็นแถบว่างๆ ซึ่งทำให้เราหลายคนมองว่า Microsoft ยัดเยียด เอ ไอ มากเกินไป การอัปเดตครั้งนี้เหมือนเป็นสัญญาณว่า Microsoft กลับมาฟังเสียงผู้ใช้จริงๆ อีกครั้ง เรื่องนี้ดูเหมือนเล็กแต่มีความหมายมากสำหรับผู้ใช้ ยู ไอ ดูสะอาดขึ้น ไม่รกด้วยเมนู เอ ไอ ที่ไม่เคยใช้ ผู้ใช้ควบคุมได้มากขึ้น ไม่ต้องทนกับฟีเจอร์ที่ไม่ต้องการ เป็นครั้งแรกในหลายเดือนที่ Microsoft ลด เอ ไอ แทนที่จะเพิ่ม เอ ไอ แสดงให้เห็นว่า feedback ของผู้ใช้มีผลต่อทิศทางของ Windows จริงๆ สำหรับใครที่อยากเก็บฟีเจอร์ เอ ไอ ไว้ใช้งานเช่น การสรุปไฟล์ หรือแก้ไขรูปจากคลิกขวา ก็สามารถเลือกเปิดเฉพาะตัวที่ใช้ได้ เรียกว่าเลือกเฉพาะที่จำเป็นได้ตามใจเลยครับ ถ้าคุณอยากให้เมนูคลิกขวาของ Windows สิบเอ็ด โล่ง สะอาด และใช้งานง่ายขึ้น ให้ลองเข้าไปที่ Setting App Action แล้วปิดทุกตัวที่ขึ้นคำว่า AI Action เพียงเท่านี้เมนูคลิกขวาของคุณก็จะกลับมามินิมอลเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้คืออัปเดตสำคัญของ Windows สิบเอ็ด ประจำวันนี้ ถ้าชอบสรุปข่าว ไอ ที แบบเร็วๆ เข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตาม ocz Tech Brief ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ